ไปที่ให้รอครับมัวคุยกับรีซอร์อยู่
พี่เกสสวัสดีค่ะมา
เชื่อเขาได้
เริ่มเลย มีประเด็นแล้วเรา
ประเด็นมาประเด็นแรก
มีอะไรอ่ะ
ไม่มีเรื่องใหญ่เลยจริงหรือไม่
ไม่มีแล้ว ไปจากสองหนึ่ง
ทองขึ้น ไม่ใช่ละอะไร
ไม่ใช่แล้วเกรซเจอกันมา
อ่าพี่เกส
ล่าสุดเลย
ล่าสุดมาอยู่วงการมา 30 ปี อุ้ย 30 ปีไปเล่นละครกับเต้ยแล้ว
ฮะโอ้โห
นานไปนานไป
ไปเล่นละครกับเต้ยแล้ว
โอ้ใช่เป็นอะไรที่แบบว่าเฉียดเฉียดกันไปมาหลายรอบ
เออ
แล้วก็อยู่ที่ช่องด้วยกันก็เคยจะ ร่วมงานที่ไม่ใช่ในจอ
เออ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบว่าได้ไปเล่นของค่ายสีแดง
แล้วอันนี้คือเขาติดต่อมารีบตอบรับเลยไหมพี่เกดว่าเราจะได้เล่นกับเต้ยเพราะเรา
ไอ้สีแดง
ก็เป็นโอกาสที่ดีครับ
เฉียดกัน
แล้วก็แบบ ได้คุยกับทางผู้ใหญ่ที่ช่อง แล้วก็เลยได้ไปเล่น
มันคือซีรีส์ใช่ไหม
มันเป็นหนังครับ
เป็นหนัง
เป็นหนังของทาง Netflix
เออ
ใช่
จริงๆแล้วคือเคยเกริ่นหรือเคยคุยกันไหมว่าเอออยากทำงานด้วยกันอยู่ช่องเดียวกันมาตั้งนานไม่ได้แบบร่วมงานสักที
ใช่คือปกติก็เคยเล่นละครด้วยกัน แต่ว่าเป็นละครแบบไม่ได้เข้าฉากด้วยกันเยอะเท่าไหร่ เคยเล่นมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นด้วยกันเต็มๆแล้วก็จริงๆก็เป็นประสบการณ์การเหมือนกับการถ่ายหนังใหญ่ครั้งแรกของผมด้วย
อ๋อพี่เกดยังไม่เคยเล่นหนังใหญ่เลยเหรอ
ใช่ใช่ยังไม่เคย
ที่ on ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วย
ใช่เป็นเรื่องแรกเลย
เขาเปิดตัวมาหลายคนเขาก็ว้าวอ่ะพี่เกฟหลายคนเขาก็ว้าวว่าแบบคู่นี้แบบได้เจอกันสักที
ใช่ก็คนคงเห็นว่าแบบเหมือนกับ วนเวียนอยู่ในช่อง แต่ว่าไม่ได้เล่นด้วยกันสักทีนี่ก็เป็นเรื่องแรกกับเต้ยก็แบบ ดีใจมากครับ แล้วก็ เป็นหนังแนวที่ผมเองก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เพราะว่าในเรื่องก็จะเป็นบุคคลเนิร์ดๆคนหนึ่ง
อ่า
ใส่แว่นแล้วก็แบบ เนิร์ดๆอ่ะผมว่ามันก็เป็น character หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากดูตัวเองเล่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
มีความประหม่าไหมประหม่าไหมพี่เกดหรือต้องถามเต้ยไหมเพราะเต้ยเขาผ่านมาก่อนอะไรเงี้ย
มีหลังไมค์
ไม่ได้ประมาทแต่ว่ามันมีช่วงเวลาที่เราได้เวิร์กช็อปด้วยกัน
อ่า
ตอนที่เวิร์กช็อปด้วยกันได้รู้วิธีการทำงาน แล้วก็ได้เหมือนแบบ ได้จูนกับเต้ย เพราะว่าเราไม่เคยถ่ายหนังถ่ายละครด้วยกันที่แบบเข้าฉากด้วยกันเยอะๆ
เออ
พอมีช่วงเวลาที่เราได้เวิร์กช็อปทุกอย่างก็ flow มาก เพราะว่า เราพร้อมที่จะทำงานตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่
เรามองว่าเคมีเป็นยังไงบ้างเรากับเต้ย
เฮ้ย ผมจะบอกให้ว่าน่ารักมาก
เฮ้ย
ดีครับดีดีดี
เราเป็น main เองเลยเหรอ
จริงๆเราควรให้คนอื่นพูด ก็ผมว่า มันมี ด้วยเนื้อเรื่องยังอาจจะยังพูดไม่ได้ แต่ว่าในเนื้อเรื่องมันมีหลาย ๆ ฉากที่ผมรู้สึกว่าตัวผมอ่ะพอเล่นเล่นเล่นเป็นเนิร์ดแล้วมันมีบางฉากที่เราอาจจะได้แสดงออกไม่เหมือนบทต่าง ๆ ที่เราเคยผ่านมา
เออ
พอเราไปดูมอนิเตอร์เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกดี เราก็แอบลุ้นอยากจะให้คนดูชื่นชอบ character นี้อะไรเงี้ย
ช่องของเรื่องมันเป็นแนวไหนพี่เกรซ
ก็เลย อะไรนะฮะ
ช่องของเรื่องมันเป็นแบบ
จริงๆมันเป็น rom-com ครับ เป็น romantic comedy ครับ แล้วก็ผมว่าเต้ยเวลาเขาเล่นเวลา
เออ
ยิ้มสดใสอะไรเงี้ยเขาแบบ สว่างวาบอยู่แล้วอะแล้วผมรู้สึกว่าเวลาได้เข้าฉากกับเขาแล้วมันมีฉากที่ กุ๊กกิ๊กโดยที่เราไม่เคยเข้ามาด้วยก่อนแล้วมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันน่ารักอะไรเงี้ย
แล้วปลื้มเขามาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ปลื้มในฐานะเพื่อนร่วมงาน
อ่า
ใช่โยนหินถามทาง
โยนไปก่อน
อย่าง comedy รับมือทันไหมพี่เกด
อะไรนะครับ
comedy รับมือทันไหม
รับมือทันโอ้โหคนนั้นเขาก็มืออาชีพแล้วเราก็แบบรู้สึกว่า มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราได้แบบได้คุยพุ่มกับหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน
อ่า
ก็ได้ใส่ลงไปผมว่ามันน่าจะเป็น ส่วนตัวผมเป็นมิติใหม่ในการแสดงเหมือนกันใช่ครับ
เออ love scene อะไรอย่างงี้มีไหมพี่เกด มีด้วย
อันนี้ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่เกศ
ใช่ให้เสร็จแล้วครับ
เราจะได้ดูตอนไหนครับ
ผมคิดว่าน่าจะ มีครึ่งปีหลังของปีนี้แน่ๆเลยครึ่งปีหลัง แต่ไม่รู้ว่าแต่ว่าปีนี้น่าจะได้ดูแหละ
พี่เกศครับเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ผันตัวมา
เหมือนมาเล่นซีรีส์เล่น
ทำ เออแล้วไม่เล่นละครทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยพี่เกศ
เล่นซีรีส์เล่นภาพยนตร์ มันเปลี่ยนไปยุคมันเปลี่ยนไปหรือยังไงพี่เกด
มันเป็นยุคละครมันถอยหลังลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ผมว่าละครกับซีรีส์ มันก็ถือว่าเป็นงานที่อยู่ใน category เดียวกันนะ
อืม
ในเรื่องของการแสดงผมว่ามันก็มี พอช่องมีหลายช่องมากขึ้นมีออนไลน์มากขึ้นมันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบหลายคนจะมีแบบ way ในการไปใหม่ๆมากกว่าผมว่าไม่ได้เกี่ยวกับถอยหลังหรืออะไรเพราะว่าถ้าเกิดตอนนี้ถ้าเกิดช่องสามผลิตละครใหม่ขึ้นมายังไงผมก็จะต้องเล่นให้ได้อยู่
อืม
ก็
เออ
ยังขึ้นแท่นอยู่นะยังขึ้นแท่นอยู่
หมายถึงอะไรอันนี้คือฝากบอกพี่จัน
ว่ายังไม่ทิ้งใช่ไหม
ผมเล่นละครช่องสามอยู่แล้ว ยังมีสัญญาอยู่ก็ถ้าเกิดว่ามาปุ๊บผมก็ต้องเล่นครับ
เออ แต่ว่าช่วงนี้เหมือนแบบผู้ใหญ่เขาเปิดโอกาสให้ออกไปรับงานข้างนอกอะไรได้มากขึ้น
ใช่คือในส่วนตัวของผมนะถ้าสมมติว่ามันมีงานด้านนอกติดต่อมาอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็จะให้ช่องสามเป็น first priority อยู่แล้วเพราะว่าผมมีสัญญากับช่อง
ค่ะ
ถ้ามีอะไรที่อยากทำแล้วตอนนั้นยังไม่ได้มีงานของช่องผมก็จะขอผู้ใหญ่ตรงๆแต่ถ้าเกิดว่ามันเห็นดีเห็นงามหรือว่าดูแล้วบทเหมาะอะไรเงี้ย
อ่า
ก็อนุญาตให้ผมไปเล่นได้
อย่างเรื่องการทำงานช่องอย่างพี่เจ๊มีสัญญาอยู่กี่ปีอ่ะ
ของผมยังเหลือสัญญาอยู่2 ถึง 3 ปี
คิดว่าจะต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จะไม่ต่อเหมือนเพื่อนว่ารุ่นเราส่วนใหญ่ก็หมดแล้วก็จะไม่ต่อกันแล้วอะไร
ถ้าถามผมส่วนตัวของผมอยู่กับที่ช่องมานานแล้วผมรู้สึกว่า
เออ
อยู่ตรงนี้สบายใจแล้วก็รักช่องสามก็อยู่ตรงนี้ต่อไป
ไม่ต้องไปไหนแล้วเนาะ
ใช่ใช่อยู่นี่
ไม่ได้เคยคุยกับคุณบอยเขาบ้างไหมคุณบอยเขาแบบรู้สึกว่าออกจากช่องไปรู้สึกว่าเขาได้ทำโน่นทำนี่เยอะขึ้นอะไรเงี้ย
บอยก็ได้ทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นใช่แต่ของผมนี่ ถึงผมจะมีสัญญาอยู่แต่ถ้ามีอะไร ที่เข้ามาน่าสนใจอะไรเงี้ยผมก็คงต้องคุยกับช่องอยู่ดี
อ่าไอ้ทุกอย่างคือต้องผ่านช่องต้องขออนุญาต
ใช่ ใช่ต้องผ่านช่องครับถูกต้องถูกต้อง
แต่หมายว่าของพี่เจ๊เป็นสัญญาเปิดนิดนึงสามารถไปทำงานกับที่อื่นได้
ผมว่าก็เป็นเคสเคสไปครับใช่ครับสามารถไปทำงานที่
ยกเว้นเรื่องละคร
เนี่ย
ละครเล่นช่องสามอย่างเดียวครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่เกด
ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยโอเคพี่เกดขอกล้องนี้นะเดี๋ยวดูแสงให้หนึ่งสองนี่